สวัสดีครับ วันนี้สำนักงานเกษตรอำเภอพานทอง จะมารายงานการดำเนินงานเกี่ยวกับการทำ Smart Office สำนักงานเกษตรอำเภอพานทองตั้งอยู่หมู่ 4 ตำบลพานทอง อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี ติดกับที่ว่าการอำเภอพานทอง โครงสร้างอัตรากำลังของสำนักงานเกษตรอำเภอพานทองประกอบด้วย 1. นางสกลวรรณโสภีเกษตรอำเภอพานทอง 2. นางสาวพิมพิมลน้ำทิพย์นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพิเศษ 3. นางสาวจิรวรรณสุวรรณภูลนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ 4. นายดรงฤทธิ์แก้วรุ่งเรืองนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ 5. นางสาวพันธิดาสุดสงวนนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ 6. นางสาววนิดาโกสาโลกิจเจ้าพนักงานธุรการ ผู้ที่มาติดต่อที่สำนักงานเกษตรอำเภอพานทอง ต้องลงลายมือชื่อผู้มาใช้บริการ มีมุมรับแขกให้นั่งสำหรับผู้ที่มาติดต่อ มีจุดติดต่อสอบถามประชาสัมพันธ์สำหรับผู้ที่มาติดต่อ ภายในสำนักงานเกษตรอำเภอพานทองมีป้ายให้ความรู้และประชาสัมพันธ์มากมายได้แก่ ป้ายวิสัยทัศน์กรมส่งเสริมการเกษตร มีบอร์ดประชาสัมพันธ์ ข้อมูลบอร์ดประชาสัมพันธ์มีข้อมูลหลายอย่าง อาทิ ภาพกิจกรรม รายงานผลการปฏิบัติงานและการใช้จ่าย ข่าวเตือนการระบาดศัตรูพืช มีข้อมูลการเกษตรอำเภอพานทอง ข้อมูลองค์กรเกษตรกร แผนที่อำเภอพานทอง มีการจัดแฟ้มเอกสารได้สะอาดและเรียบร้อย มีความสะอาดและเป็นระเบียบของโต๊ะทำงาน มีการเขียนรหัสบนสินทรัพย์ และเครื่องมือวัสดุอุปกรณ์มีความพร้อมใช้งาน มีการจัดเรียงแฟ้มเอกสารอย่างเป็นระเบียบและเป็นหมวดหมู่ มีทะเบียนครุภัณฑ์และเอกสารการเงินครบถ้วน มีความพร้อมด้านห้องประชุม และสำนักงานเกษตรอำเภอพานทอง มีการจัดประชุมเจ้าหน้าที่อยู่เสมอ ณ จุดบริการจะมีจุดรับบัตรคิว เจ้าหน้าที่จะบริการตามคิวจนเป็นที่เรียบร้อย หลังบริการเสร็จจะมีกล่องประเมินผลความพึงพอใจของผู้มาใช้บริการ มีกล่องรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ สำนักงานเกษตรอำเภอพานทองมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายนอกและภายในดังนี้ ป้ายสำนักงานเดิม ป้ายสำนักงานใหม่ บอร์ดประชาสัมพันธ์เดิม เปลี่ยนเป็นบอร์ดประชาสัมพันธ์ที่มีการปรับปรุงใหม่ ป้ายโครงสร้างอัตรากำลังเดิม เปลี่ยนเป็นป้ายใหม่ ผนังที่ว่าง มีการนำป้ายประชาสัมพันธ์มาติด สำนักงานเกษตรอำเภอพานทองยังมีการปรับปรุงภูมิทัศน์อย่างสม่ำเสมอ โดยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอพานทอง มีกิจกรรม 5 ส โดยมีการตัดแต่งต้นไม้และปลูกต้นไม้ร่วมกัน จนทำให้หน้าสำนักงานเกษตรอำเภอพานทอง มีต้นไม้ที่สวยงามและเป็นตัวอย่างที่ดี นอกจากนี้สำนักงานเกษตรอำเภอพานทองยังมีกิจกรรมสร้างบรรยากาศในการทำงานร่วมกัน สุดท้ายนี้ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอทุกท่านที่ร่วมจัดทำวิดีทัศน์ และขอขอบคุณคุณสกลวรรณโสภีเกษตรอำเภอพานทอง ผู้ให้คำปรึกษาและแนะนำในการจัดทำวิดีทัศน์ สำนักงานเกษตรอำเภอพานทองหวังเป็นอย่างยิ่งว่า การจัดทำวิดีทัศน์เผยแพร่การทำ Smart Office ของสำนักงานเกษตรอำเภอพานทอง จะเกิดประโยชน์กับผู้ที่ได้รับชมต่อไป จึงขอขอบคุณมา ณ ที่นี้